สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard นะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ให้เลือกใบที่ดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของแต่ละใบกันเลยดีกว่าเนาะ3 2 1 โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะ เป็นไพ่ Ace of Pentacles นะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเร็วๆนี้หนึ่งมองว่าเป็นเรื่องโชคลาภทางด้านการเงิน บางคนอาจจะได้ลาภลอยได้รับของขวัญของฝาก ถ้าใครได้ใบนี้ลองเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบ2ใบอะค่ะ อาจจะมีลุ้นนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะได้โชคลาภในเรื่องของการเริ่มต้น หรือว่าโอกาสทางด้านการเงินการงานที่เข้ามาที่มันจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความสำเร็จ ให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ให้มันมีรูป ให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นค่ะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ หรือว่าหินพิไนท์สีเขียวอันนี้เนาะเป็นไพ่ Judgment ค่ะ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้หนึ่งมองว่ามันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นความตื่นตัวค่ะ การมีแผนการใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการปรับปรุงพัฒนาชีวิตของคุณให้มันมี แบบไปในทางที่ดีในทางที่แบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดีขึ้น ปัญหาเก่าๆที่มันเคยค้างคาจะเบาบางลงนะคะ และบางคนอาจจะมีความสนใจในเรื่องพวกสปิริชวลหรือว่าการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณด้วยค่ะสำหรับใครที่มีความมุ่งมั่นหรือว่าได้ลงแรงลงมือทำอะไรสักอย่างลงมาด้วยความแบบไม่ย่อท้อค่ะ คุณกำลังจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ Seven of Wands ค่ะ สำหรับคนเลือกที่เลือกใบที่3เนี่ยสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ค่ะหนึ่งมองว่ามันจะเป็นเรื่องของ การประสบความสำเร็จที่มันเกิดจากความสามารถของตัวคุณเองอะค่ะ ใครที่แบบกำลังต้องเจอกับการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบการชิงทุนการสมัครงานหรือว่างานที่เราแบบต้องมีคู่แข่งเยอะๆค่ะ ตัวคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคแล้วก็คู่แข่งต่างๆได้ด้วยความสามารถและศักยภาพของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังท้อหรือว่าไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอะค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ พยายามต่อไปมุ่งมั่นต่อไปเนาะชัยชนะที่คุณกำลัง หวังไว้อะค่ะ มันกำลังเดินเข้ามาหาคุณภายในไม่ช้านี้แล้วค่ะ ก็น่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ สำหรับสารในวันนี้คำทำนาย ก็ขอให้ทุกๆคน ได้รับสารและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาฟังและติดตามกัน ขอให้มีช่วงเวลาที่ดี แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาให้ได้ยิ้มเบิกบานแล้วก็หัวเราะเยอะๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาติดตามกันและเป็นเพื่อนกัน วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ